ชื่อไรเดนแปลว่าอะไร ไรเดนเป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าเทพเจ้าสายฟ้าตามตำนานของญี่ปุ่น คำว่าไรคำเดียวสามารถแปลว่าฟ้าร้อง หรือแปลว่าเทพเจ้าก็ได้ ส่วนคำว่าเดนก็จะแปลว่าสายฟ้าครับ ในวงการเกมมีตัวละครที่ถูกตั้งชื่อว่าไรเดนอยู่มากมาย แต่คนที่เราพูดถึงในวันนี้ก็คือไรเดนจากเกมซีรีส์ Metalgear ไรเดนในเกมนี้มีชื่อจริงว่าแจ็ค ซึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่าพระเจ้าทรงเมตตา ตัวละครนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยคุณฮิเดโอะ โคจิมะ บิดาแห่งเกมซีรีส์ Metalgear และเป็นผลงานการวาดตัวละครโดยคุณโยจิ ชินคาวะ ซึ่งเป็นคนที่วาดตัวละครของซีรีส์ Metalgear มาหลายภาคครับ